วันนี้ผมอยู่บนป้อมยามนะครับ ผมอยู่กับทางอันซ่า ตัวนี้นะฮะผมจะพาทุกคน มาดูรอบๆแคมป์ ที่พักของบริษัท Italian Thai อันนี้จะเป็นที่พักแล้วตรงนี้ก็จะเป็นป้อมยามสูงๆ แล้วตรงข้างๆป้อมยามของเราเนี่ย ก็จะมี มีแม่น้ำ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะ บรรยากาศรอบๆ ที่พักของเรา มีงานก่อสร้างอยู่ที่นั่น แล้วก็ตรงโน้น เราเป็นที่พัก อาหาร อืม ขอบคุณมากๆครับ thank you very much <laughs> thank you วันนี้มีโอกาส ได้เห็น รถแบบเนี้ยเหมือนรถตุ๊กๆ ประเทศไทยอะฮะมันอยู่ใกล้ๆเลยโอ้ ลองไปดูส่วนประกอบกันหน่อยนะครับเผอิญผมไม่อยู่ใกล้ๆปกติจะเห็นเฉพาะบนถนนตอนนี้มันมาที่ที่แคมป์แบบนี้ สวยไหมครับ อืม อ่า อืมดูรอบคัน นานๆมาที นี่ครับดูด้านใน โอ้อาภูมิฐานแวบ ที่นั่งเบาะสวยงามเลยนะครับ การที่มีกรงอยู่รอบแบบนี้ น่าจะเอาไว้ล็อกเวลาผู้โดยสาร หนีไม่จ่ายค่าโดยสารนะฮะ ลองรีวิวดูนะครับกับคนขับ วันนี้ก็พบกับคนขับนะครับอ่า <laughs> เจ้าของรถ <laughs> Good นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับผมนั่งอยู่ข้างใน นั่งสบายดีนะครับ นั่งอยู่ในรถเลย เออก็รู้สึก นั่งได้สองคนสบายๆนะครับ นี่ฮะผมนั่งได้สองคนสบายๆเลย แล้วตรงนี้นะครับผมจะเปิดประตู นะครับ โอ้เท่จังเลย เร่ง นี้นะครับ เราจะไปสตาร์ทมือ กับคันเร่ง มีกระจกด้วยมองหลัง ในป่ากล้วยของเรา กล้วยก็งามมากนะครับ กล้วยงามมากก็มาวางไว้ใต้ โคนกล้วยอย่างนี้นะ โอ้งามมันเลยงามมันเลย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย <laughs> เย้ แทงน้ำ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องฟิตเนสนะครับ ถึงแล้วครับห้องฟิตเนส คุณอยากเล่นท่าไหนคุณเข้ามาเลยนะครับ อือหือ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคพอ ที่ไฟมือ มะกอกน้ำนะฮะ อืมผมมาเจอต้นอินทผลัมมาตรงนี้ มาอยู่ที่บังกลาเทศเจอต้นอินทผลัมครับ ไปไหนก็อยากจะเจอแต่ต้นไม้นะครับวันนี้ก็มาเจอต้นอินทผลัม แต่ก็ยังไม่รู้ว่าอันนี้เป็น เพาะเนื้อเยื่อหรือเปล่าหรือเพาะเม็ดนะแต่จริงๆน่าจะเป็นเพาะเม็ดมากกว่า ไปลองดูที่ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ยนะฮะเพิ่งปลูกน่าจะได้สัก ปีหนึ่งมั้ง น่าสนใจฮะผมเห็นต้นไม้แล้วสนใจ นี่ก็เป็นมะม่วง สวนส้มนะ Take with Ansa. Thank you for protect us. <laughs> เราก็มาดูแม่บ้าน House made <laughs> เอาละ นี่นะครับสองสาวขอบคุณครับ thank you.